พ่อไม่ต้องมางานผมนะผมไม่อยากให้เจ้าสาวของผมรู้ว่าพ่อบุญธรรมของผมเป็นตาแก่ข้างถนน ตามผมมาขอเงินถึงที่ทำงานเลยเหรอ
เปล่านะลูกพ่อไม่ได้ตามหนูมา
ไม่ใช่หวังจะมาพึ่งบารมีผู้จัดการคนใหม่อย่างผมเหรอ ฮะ จงเป็นคนแก่ข้างถนนต่อไปเถอะพ่อ
Lovely Family TV
พ่อ นี่พ่อจะมาทำไมวะเนี่ย
พ่อแค่อยากจะมาเยี่ยมเป็นไงบ้างลูก
อย่าแพร่มนะพ่ออย่าแพร่ม ตอนฉันอยู่ในเรือนจำพ่อเคยโผล่หน้ามาเยี่ยมฉันบ้างไหม
เออพ่อผิด สรุปแกเป็นไงบ้างเนี่ย
พ่อไม่ต้องมาอยากรู้หรอกว่าผมเป็นไง พ่อเคยสนใจผมด้วยเหรอผมอยู่ในคุกมา10 ปีไม่มีใครสนใจ แต่พอผมออกจากคุกได้งานได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ แล้วพ่อก็โผล่มา แบบนี้มันหมายความว่ายังไงพ่อ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะวอย้ายที่คุมขังพ่อไม่รู้ว่าวอไปอยู่จังหวัดไหนพ่อก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม
พอพ่อไม่ต้องพูดแล้วผมไม่อยากฟัง
วอ
ไปไป พ่อมาทางไหนออกไปทางนั้นเลยไป
แต่พ่อเป็นห่วงหนูจริงๆนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมสบายดีต่อให้ไม่มีพ่อผมก็ไม่เดือดร้อน อ๋อ แล้วตอนนี้ ผมก็กำลังจะแต่งงานแล้วด้วย
จริงเหรอลูกแล้วหนูจะแต่งงานที่ไหนล่ะลูก
ยังไม่รู้ แต่พ่อไม่ต้องมางานผมนะ ผมไม่อยากให้เจ้าสาวของผมรู้ ว่าพ่อบุญธรรมของผมเป็นตาแก่ข้างถนน ที่มาตามเกาะผม ออกไปไปไป ไปสิ
พี่วอ คนนี้ใครคะ อย่าบอกนะว่าเป็นพ่อของพี่
พ่อบุญธรรมพี่เอง แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตพี่หรอก
นี่ตาแก่ แล้ววันนี้มาทำอะไรล่ะ อย่าบอกนะว่าจะมาขอเงินลูก
อุ๊ย พี่วอ
อะไรเหรอบีม
ถ้าเป็นแบบนั้นบีไม่โอเคนะคะพี่วอ
ผมไม่ได้มาขอเงินหรอกครับ ผมแค่มาดูว่าลูกชายผมสบายดีหรือเปล่า
ลูกบุญธรรมพ่อลูกบุญธรรมไม่ใช่ลูกแท้ก็บอกแล้วไงว่าผมสบายดีพ่อออกไปได้แล้ว ครอบครัวเขาจะคุยกันคนนอกไม่เกี่ยว
นี่คุณจะแต่งงานเหรอคุณวอ
คุณออมรู้ได้ไงเหรอครับ
แล้วคุณไปเล่าให้ใครฟังบ้างล่ะ
สงสัยพวกรปภ.เอาไปเมาส์กันแน่ๆเลย ใช่ครับผมกำลังจะแต่งงานครับคุณออม เจ้าสาวเขามีเงินแต่เขาไม่รังเกียจผมเลยครับส่วนงานแต่งเขาอยากให้ผมเป็นคนออกค่าจัดงาน แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปจัดที่ไหน เพราะผมไม่มีเงินครับ
ก็มาจัดที่นี่แหละ ที่โรงแรมของเรา
จริงเหรอครับคุณออม
จริงสิ
แต่โรงแรมของเราเป็นโรงแรม5ดาวค่าเช่าโรงแรมก็แพงมาก ผมคงผ่อนไม่ไหวแล้วครับคุณออม
ฉันให้จัดฟรีทุกอย่างเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งอาหาร พ็อป และดนตรี
ขอบคุณมากครับคุณออม
ไม่ต้องขนาดนั้นคุณวอ ลุกขึ้น ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก เราก็เหมือนญาติกัน อะไรช่วยได้ฉันก็จะช่วย
ขอบคุณนะครับคุณออมที่ไม่รังเกียจคนอย่างผม
ไม่เป็นไรจ้ะ
วอ
นี่พ่อ ตามผมมาขอเงินถึงที่ทำงานเลยเหรอ
เปล่านะลูกพ่อไม่ได้ตามหนูมา
อ้อเหรอไม่ใช่หวังจะมาพึ่งบารมีผู้จัดการคนใหม่อย่างผมเหรอ ฮะ
วอ ต้นไม้ใหญ่มันโตมาจากดิน แต่มันก็โดนโค่นจากคนที่ยืนอยู่บนดินด้วยกัน เพราะฉะนั้นจงดีใจในวาสนาของตน แต่อย่าหลงละเลงไปหยามเกียรติผู้อื่น มิฉะนั้นชีวิตจะมีแต่ความล่มจม
<laughs> แคะหูและฟังผมไว้ดีนะพ่อ วาสนาของผมเป็นถึงผู้จัดการโรงแรม LKT เจ้าของโรงแรมเขารักผมเหมือนญาติ ต่อให้ผมหลงเริงไปถึงจักรวาลผมก็ไม่มีวันตกลงมาง่ายๆหรอกครับ จงเป็นคนแก่ข้างถนนต่อไปเถอะพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ผมขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าผมไม่ได้คุณออม ผมคงไม่มีวันนี้ คุณออมเป็นผู้มีพระคุณกับผมมากจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องลุกขึ้นค่ะ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณวอ เดี๋ยวถ้างั้นฉันขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ
ครับ
ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่วอที่ทำให้บีมได้มีงานแต่งในโรงแรมหรูแบบนี้
ก็พี่รักบีมนี่
บีมก็รักพี่วอสุดหัวใจค่ะ
แม่ละภูมิใจจริงๆที่มีลูกเขยเป็นผู้จัดการโรงแรมหรู บุญวาสนาของยายบีมจริงๆ
เอาวอ แต่งวันนี้เหรอลูก
นี่ แกยังมีหน้ามางานแต่งคุณวออีกเหรอ
ผมไม่ได้มางานแต่งของวอ แต่พ่อก็ดีใจด้วยนะลูก
โกหก ถ้าแกบอกว่าแกไม่ได้มางานแต่งของคุณวอแล้วแกมาเช่าโรงแรมหรูหรือไง
ไม่ใช่ครับ
แล้วมาทำไม เอาตอบมาสิพ่อ เงียบทำไม
ไม่ต้องไปถามเอาความให้เสียเวลาหรอกค่ะพี่วอ ไม่ว่าเขาจะมาด้วยเหตุผลอะไร บีม ก็จะไม่ยอมให้เขามาอยู่ในงานแต่งของเรา
ไปชิวชิว คุณวอไล่มันออกไปเลยค่ะ
ออกไปในนี้เลยนะพ่อ ผมเป็นผู้จัดการที่นี่ ผมมีสิทธิ์ที่จะให้ใครอยู่หรือไปก็ได้
พ่อไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เพราะพ่อไม่ได้มาหาวอ
ถ้าพ่อไม่ได้มาหาผม แล้วพ่อมาหาใคร ฮะ
หาฉัน
คุณออม ไหนคุณออมบอกว่าคุณพ่อของคุณออมอยู่อเมริกาไงครับ
ใช่ แต่พ่อเสิร์ช ท่านก็เป็นพ่อบุญธรรมของฉันเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ท่าน ฉันก็คงไม่ได้ดีอย่างทุกวันนี้หรอก
ไม่จริง
คุณก็เหมือนกัน ที่คุณได้เป็นผู้จัดการของที่นี่ก็เพราะพ่อเสิร์ชท่านเป็นคนฝากฝังไว้ให้ รวมถึง งานแต่งของคุณในวันนี้ด้วย และการที่คุณเนรคุณแบบนี้ คุณ จะต้องได้รับผลกรรม ฉัน ไล่คุณออก ดูสิว่า ถ้าคุณเหลือแต่ตัว ยังจะมีคนรักคุณอยู่ไหม
ไม่ต้องมอง ถ้าเหลือแต่ตัวฉันไม่แต่งกับแกหรอก
ใช่ ฉันก็ไม่ยอมให้ลูกสาวฉันแต่งกับแกเด็ดขาด ไปกันเถอะบีม
ค่ะ
ออมลูก
ค่ะพ่อเสิร์ช
ให้น้องทำงานต่อไปได้ไหมลูก ตำแหน่งอะไรก็ได้
พ่อ
ได้ค่ะพ่อ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อ ผมขอโทษ อภัยให้ผมนะพ่อ